ครับ เบิ่งแบบซี้แล้วก็มีแฮงใจนะครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็พอมีความหวังในการเฮ็ด หลังจากเฮ็ดแล้วนะครับ ลงกล้าปักดำ ลุ้นมาตลอดนะครับ จนว่ามาลุ้นนี่สิตอนออกฮวงนี่ครับ ตอนข้าวตั้งท้องออกฮวงนี่เป็นผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็บอกว่าโอเคละ คันมีน้ำมีท่าเข้ามา คันข้าวมันออกฮวงมาแล้วนี่มีน้ำขังจักหน่อยนี่มันก็ถือว่ารอดปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันก็ผ่านมาได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันช่วงตั้งท้องน้ำก็บ่มีนี่ ถือว่ามันก็สิรีบไปครับ คันคนดีใจแล้วก็มาเบิ่งควายครับเนี่ย ควายก็ดีใจ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งน้ำแล้ว ควายซุมื้อนี้ก็บ่ได้ยากลำบากคือควายสมัยก่อน แต่ก่อนนี่นะครับ ถึงหน้าไฮ่หน้านานี่ก็ต้องบุกไฮ่บุกนานะครับ คอนี่แตกเบิดเนาะ เพราะว่าแอก เพราะว่าคาดกดลงไปครับ แต่ควายสมัยซุมื้อนี้ก็เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับเนี่ย สวยงาม เป็นสัตว์เลี้ยงไปชนิดหนึ่งครับผม